นี่พร้อมเหรอย่อย พร้อมนี่จอย <laughs> เปิดรถให้แม่
เดี๋ยวเอากุญแจมาด้วย เดี๋ยวมา
เฮ็ดบ้านใหม่ละงามนั่น คันโก้เว้ยงั้นมากู้เลย ยังบ่แกะพลาสติกตัวนี้
อ๋อ
งามอยู่ เห็นป่ะ โอ้คันบักใหญ่นึง
ใช้เราไปเขาเนี่ยใช่ไหม
เอาลงเน็ตนั้นก็เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวได้ค่ะละ ว่ามันเป็นภาพถ่าย
มึงไฟถ่าย
เอาลงให้มันละนะรูปบักอันลูกมันค่ะนะ
มึงไฟถ่าย ข้างหน้ามันถ่ายแล้วบ่
ยัง ทะเบียน2539อ่ะ โอ้โฟร์วินคันเบลอเลย คันเก่าว่าขายว่าท่านคันเก่าน่ะ
โอ้ยไว้ชี้
อันนี้ของหมกจ้อยสวัสดี
ข้างหน้ามันใกล้ใต้ข้างหลังใกล้ ข้างหน้า เป็นตักอะไรไม่พอแล้วไป
ได้อยู่แล้ว
ข้างหน้ามันเห็นว่าเบิดตัวว่า
เห็นอยู่ เห็นนั่นไปฮอดทางหลังอยู่ดอกแต่ว่า เอาเข้าใกล้ๆสิ มันติดรถคันนี้ เฮ็ดบ้านงามเว้ยแต่ละยายอ่ะ
อืม นั่นอยู่
มาเข้ากล้องให้แม่เจ้าน่ะ มันอยากเห็นพ่อเห็นแม่นำมาใส่นู่นว่ะ
ไป
โอ้งามงามมุกทั้งหน้า นี่ละนั่งอยู่นี่ละ
โดนขาดทันไม่ไป
นั่งธรรมดา
หมายเห็นเด้อเนยหมายคุณเด้อเนอะ
เว้าให้แม่เว้าก็ได้เนี่ยเว้าดังๆเข้ากล้องนี่
นั่นนะ
เอากับมันน่ะ
มาเจอเลย เงียนมันก็แม่
เนี่ยยัง
มันหกเด้อหำเด้อหกน้ำลูกมันละ หกน้ำหยัง
เม็ดมาครับ
บ่มาสมัครมื้ออาทิตย์นี้นะ
ไหน
เม็ดเบื้องหนัง
ห่วยมันมาอยู่นะมันพอมือบ่หนน่ะ
เบื้องหนังจังไรก็มา
มันว่าอยู่นะ
นั่งถึงมาตรงดอกมา
บอกมันอยู่ว่าสิเมื่อบ้านวันที่5ก็บอกเพิ่น
เออบอกอยู่มันเล่าอยู่นะ ไปเห็นการ์ตูนซะแล้วก็อยู่ซั่นตัว
อยู่บ้านเพิ่นเลยบ่มาซ้ำ
เอออยู่บ้านเลยซั่นตัว
ลูกบ่มาเด้อจอย
<laughs> เอามาถ่ายถ่ายน้ำเฮือนค่ะมัน
เห็นไหมโอ้ยปูกระเบื้องเอาเบื้องกระเบื้องลายงาม
เฮือนเพียงบ่ได้ถูซับ หาเขามาเต็มเมืองไปเฮ็ดใบหั่นละ
เฮ็ดรถดีวะพี่จ้ะ
เออ ไปส่งหั่นละ
โอ้ยบ้านเจ้าอั่นแฟนก็เฮือนอยู่ดอก
โอ้บ่ทันได้ถูเด้นี่
บ้านนั้นสามโตนี่นี่โอ้คักบักเอิ้นบักออม
บ่ทันได้ถู บ่ทันได้ถูเฮือนเด้อ
อีเฟกก็บ่เป็นคนน่ะบัดนี้
ห้องน้ำก็ว่าสิถูเด้อนี่ เอออย่าไปถ่ายใกล้ถ่ายห้องน้ำท่านว่าละ
งามอยู่งามอยู่กระเบื้องนี่เลือก มัน
เออมาใหม่ได้ป่ะมาใหม่ แมงใหม่นะ ไปเมืองหาคนมา ไปเฮ็ดเรื่องเฮ็ดใบหั่นละ ใบภาษีย้อนใบภาษีหั่นละ นะ งั้นหกหกหลานหาคนนี้
ตู้น้ำแบบนี้ก็ดีได้แล้วเนาะ ตู้เท่าไหร่นี่
เออมันก็บ่ได้ให้มัน2,000ปลายเลย
เราจะได้บ่ต้องเงิน มีหยังกับก้มบ่โดนนะเงินนั่น
บ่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 คือกัน
เอาไปเห็นเบิ่งด้วย
นี่ เรียบร้อยแล้วนี่
ค่าหยัง
นี่พาไปเก็บนั่นก่อน
อ๋อรถอ๋อ
ฟัง
รถรูปเอานี่ไปลงเลยก็ได้นี่นะ
อืม
ก็จะไปสแกนอ๋อถ่ายถ่ายมานั่นบ่นี่
อืม
สแกน
ไปลงค่ะ
โอ้ยคุณลมแท้ โอ้เดี๋ยวลมพัดรถ
แล้ว
นี่สิส่งไปมันซะบ่นี่
ว้าที่นั้นสแกนเข้าไปเทียบ
บัว เอาไปเขานั่นเด้
เขา
รถยนต์ภาษี
โอ้
ได้เงินแสนบาทที่ใดบ่
ผู้ใดมาถ่ายให้นี่
เสย
โอ้
ไปแล้วล่ะ โอ้เสียดายลูกมันมาเนาะ
รถงามงามจอยรถ
เวทมาเนาะ เฮ้ย
มื้อแลงมาอีกเลยแต่เมื่อค่ำๆอยู่
เดี๋ยว ถ่ายไปพุ่นดู
ใช่
อ่างดอกไม้อันนั้นเลย
ข้างนอกใต้บ่แล้ววะ
ยังเดี๋ยวไปถ่ายหน้าบ้านอยู่ นี่ข้างบ้าน
โอ้เดี๋ยวเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ
ข้างบ้านหลังมุกนี่นะ
อยู่บ่แล้วนะ
นี่บ้านอีหลอด
ตั้งใจก็มันบอกไปใช่
ว่ามันได้ยินเสียงเลยล่ะ
อ่า
จ้ะเสียงเข่าเลยนะเสียงจากเข่ากล้องเลย
ไปเยอะไป
ตรงขาดหัวเข่า
นะไป ก็เขา
ฮะ
เพิ่นมาแพ้เขา
นี่ทั้งหาทั้งสอง
เอ๊ะ
ที่บ้านไหนล่ะ
บ้านนุ่นท้องจ้ะ
โอ้ เงินใบภาษีล่ะ
งามอยู่อันข้างข้างเนาะ
อืม
จะจับไว้
ข้างข้าง
โอ้คันโก้สี่ประตู
นี่ข้างหน้ากับข้างข้าง
จ้าเดี๋ยวเด้อ งามอยู่
อืม
ถ้ายังย้ายแล้วบอก ถ้ายังเกาะ
โอ้ย
ถ้ายังเกาะย้าย
เครื่องซักผ้านะ
โอ้
นี่เออเพิ่นซื้อมาให้มันเป็นรุ่นใดหั่นน่ะเครื่องใหญ่
โอ้นี่หอนี่ โอ้ แบบ
เอาออกมา
สองถัง
จะไปเขานั่นเด้อของเด้อเขาห้องน้ำเด้อห้องน้ำมันก็ได้ถู ออมเพิ่นพากันล้างบ้านอัน
แขกมา
ล้างมันกินหมากชมพู่เช้านี่
แขกมานอนบ่
บ่
เอามากรอกอันนี้กูได้แล้วล่ะ เป็นหนังสืองามอ่ะแต่ละกรอบ
เดี๋ยวไปถ่ายทั้งหน้าบ้านเขามากัน
นี่วะตอนนี้วะตอนเขียวๆใส่ซะ
พอให้น้องสูงขาดเด้อหำเด้อ
โอ้
เฮ้ย หน้าบ้านมานี่จอย
หลายแนวแท้ ร้านนั้นร้านนี้แท้ เอาไปเห็นเบิ่งอ่ะเงินมา ดู
ด้วย บ้านงาม
เดี๋ยว
มีมอเตอร์ไซค์ซิ่งเพิ่น เปิดประตูอ่ะ กว้างขึ้นน้อยนะงามขึ้นไปแบบนี้ หัวข้างบ้านเอ้ยบันน่ะนี่นะ นี่ข้างบ้านเอ้ยบันหัวนี่นะ
ไปฮอดนอกบ่ได้เห็นฮอดไม้บ่ได้
เออ เบิ่งเบิดอีหมายกับเบิ่งนำกันบ่
เออเบิ่งนำกัน
เอามา
ก็ได้เบิ่งงามแท้
ไปนั่งนำกันใช่ไหมตากับยายหั่น ว่ามันเขาอ่ะ
ล้อพอละ เขียนงามอ่ะ
กำลังสิกรอกใบหำ กรอกใบ
ตกไปไปเฮ็ดหยังก่อนดิ
กรอกใบแล้วก็สิไปส่งจ้ะเสียภาษี
เสียภาษี
โอ้รถยนต์พัด
ได้เงินคืน
อ๋อรถยนต์คันแรกหั่นบ่
อืม
ได้คืนหลายบ่
จ้ะเพราะว่าเขาสิให้นั่นละ
แสนหนึ่งแล้ววะได้วะ
100,000 หั่นละ สิได้บ่ได้สิบ่ได้อยู่บ่
อืม
แม่นแม่นแม่งอ้วนขึ้นบ่จอย
อ้วนนะมันอ้วน ขึ้น70กว่ากิโลฮะ
อืม
อ้วนอ้วนอ้วนหลาย นั่นล่ะหาผสมบักเบ็ด ไปได้การ์ตูนซื้อม่วนซีดีซื้อให้
บ่มาซ้ำ
สี่ม้วน บ่มาซ้ำบัดนี้นะ
คือบ่เชิญมาเบิ่งพี่ซะนะ
บ่มี
โอ้มีแนวเบิ่ง
อัน มีอยู่ต่อบ่เป็น
แต่บ่เป็นอ๋อ
อยู่พุ่นเลยว่าบ๊ายบายหมู่แล้วล่ะ บอกหมู่มาซ้ำบางนึงไปโรงเรียนบัณฑิตเด้
บ่มาทั้งครู อ้าวโรงเรียนหยังคือบ่ปิด
เออ โรงเรียนบัณฑิตน้อยเรียนอันนั้นเด้
ซัมเมอร์
เออ
โอ้อู้อ่านหนังสือเก่งเด้อเด้อ
เอออ่านเก่ง
อ่านให้มันอ่านข่าวออกหั่นล่ะ
เอออ่านเก่ง
อ่านเก่งก็บอกออมเอิ้นอยู่
แต่ว่าคณิตนี่อยากหึกละ
อยู่ปอใดแล้วก็
ปสาม
สาม ขึ้น
โอ้แม่นอยู่ดอกสนะบักเอิ้นปหนึ่ง
ขึ้นปสาม
ขึ้น
อ่านเก่งอยู่
ป2แล้วป3
อ่า
อืมบัณฑิตน้อยทางใดก่อนนี่
คนนิสัยเด้
คนนิสัย
โอ้มวยลูกก้อยเห็นบ่
อ่า
อืม